วันนี้ กูชูธงแล้วกูไม่ปฏิรูป กูจะปฏิวัติปฏิวัติ เรารักพระราชินี เรารักในหลวงเรารักพระราชินี เรารักในหลวงเรารักพระราชินี
ใครคือปัญหากันแน่ เมื่อกลุ่มที่จัดตั้งไม่ถึง10คน ก่อความวุ่นวายใส่ขบวนเสด็จไปทุกที่ โดยมีนักการเมือง แล้วก็สื่อบางกลุ่มรับช่วงต่อ ปั่นข่าวให้ดูเดือดร้อน วุ่นวาย สร้างกระแสใหญ่โตในโลกโซเชียล อยากรู้ใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มนี้ เอาเงินทุนมาจากไหน เป้าหมายของพวกเขาคืออะไร หรือต้องการล้มล้างสถาบัน ให้ออกไปจากประเทศไทย
ก็มีการฝาก ทำโพลสำรวจจาก ท่านผู้ชมที่อยู่ท่านครับ ผู้คนมากมายครับในขณะนี้
กรอุมาวดีสิริอักษรนะคะ ก็มีข้อแนะนำนะคะในการรับเสด็จให้กับพี่น้องชาวไทย เวลาไปรับเสด็จให้ไปก่อนล่วงหน้านะคะ 2-3 ชั่วโมง ในกรณีที่อยู่รอบๆวัดพระแก้วหรือบริเวณจุดที่ไม่ใช่วัดพระแก้วนะคะ แต่ถ้าเป็นจุดวัดพระแก้วเนี่ยอยากจะให้ไปนะคะ ถึงวัดพระแก้วเนี่ยก่อนเที่ยง เพราะว่าจะต้องมีการตรวจ ATK ก่อน แล้วก็มีการคัดกรอง เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ ชุดที่ใส่ไปขอให้หลีกเลี่ยงสีดำแล้วก็แมสสีดำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีนะคะ บุคคลซึ่งไม่น่าจะแบบเขาเรียกว่าบุคคลที่มาปั่นป่วนเนี่ยก็จะแต่งกายด้วยชุดสีดำแล้วก็แมสดำอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็จิตอาสา แต่ถ้าเกิดว่าออกจากบ้านแล้วฉุกละหุก ไม่ได้เตรียมตัวอะไร แต่ว่าใส่แมสดำก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะ หรือประชาชนที่รับเสด็จที่เตรียมแมสมาอย่างอ๋อยเนี่ยก็เตรียมแมสไปให้นะคะ ก็จะเป็นแมสสีสีอะค่ะ สีสันนะคะ ก็คือแมสสีขาว สีเหลือง สีฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชุดที่ใส่ไปรับเสด็จขอให้เป็นสีหลักคือสีเหลือง และถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยากจะแต่งชุดไทยแต่ว่ามีสีอื่นก็ใส่ไปได้นะคะ สีชมพู สีฟ้า สีม่วงก็ใส่ไปได้
มีคำถามว่าต้องไปนั่งรอหลายชั่วโมง ร้อนก็ร้อน คนก็เยอะ ได้เจอเพียงไม่กี่วินาที ไม่ได้ทำให้รวยขึ้น เสียเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า คำตอบมันคือความสุขทางใจที่ได้ชื่นชมพระบารมีของสถาบัน ได้เห็นรอยยิ้ม น้ำใจจากประสบนิกร ที่มาร่วมรับขบวนเสด็จ มองตาพวกเขาดูมีความหวัง มีความสุขเหมือนกับเรา เป็นความรู้สึกที่ เงินมันซื้อไม่ได้หรอกค่ะ
ครับสอบถามนะครับมีความจังไดมีความรู้สึกจังไดที่ว่าท่านเสด็จมาขอนแก่นบ้านเฮาครับผม
อ๋อ ตื้นตันใจอะเห็นภาพท่านมานี่บ่คิดว่าเพิ่นสิ ผ่านเสด็จมาทางนี้ค่ะก็เลยคิดว่า
ครับ
พากันไปนั่งค่ะตั้งแต่บ่าย 3 พ่อหูว่าเราสิไปค่ะ
ครับ ครับครับ
จนเหือย่อยเหือยาง
ครับ ครับอ๋อ
นั่งค่ะแปลว่าเห็นรถพระที่นั่งแล้วมาก็ตื้นตันใจค่ะ
ครับ ครับครับอันพี่มีความรู้สึกจังไดครับพี่ครับครับ
ตื้นตันใจคือกันจ้า
ครับ
เทิงเดี๋ยวเบิ่งพระองค์เทิงน้ำตาไหล
ครับ
จ้าเทิงน้ำตาไหล
ครับผม
ดีใจเป็นบุญของหมู่แม่บ้านที่ว่า
ครับ ครับ
แม่นบ่ได้เห็นไกล
อืม
บ่ได้เห็นไกลก็เห็น บ่ได้เห็นไกลเห็นไกลๆก็ดีใจแฮงจ้า
อ๋อ ครับ
จ้า
ครับครับ
ค่ะดีใจค่ะประทับใจค่ะ
ครับ ครับครับผมโอเคครับ
ใจให้กันแล้ว
ครับครับโอเคครับ ครับขอบคุณครับ
อย่าให้คนไม่กี่คนมาทำร้ายประเทศไทย StreetHero Project ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้า ที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจ ใจเป็นหนึ่งร่วมกัน